เมามอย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 คุณนายประดิษฐ์ Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงเมามอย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 วันนี้นะคะ ดิบมีช่วงใหม่มานำเสนอนะคะ อันนี้คิดได้เองคิดได้เมื่อกี้นี้นะคะ นั่นก็คือช่วงรีบร้อนรีวิวค่ะรีบร้อนรีวิวเพราะว่าวันนี้นะคะ ดิบกำลังจะไปทำงานค่ะ แล้วก็อยากที่จะรีวิวมากแต่ว่าทุกคนก็รู้นะคะว่าเราเรื่องเยอะเรื่องแน่นแล้วก็ยุ่งตลอดเวลานะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวแบบรีบๆรีบๆเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวแต่งหน้าแล้วก็ต้องรีบไปเลยในทันทีเพราะฉะนั้นเราจะรีวิวแบบรีบร้อนรีบร้อน อยากจะมารีวิวในวันนี้ก็คือแป้ง Maquillage แกฉันนะหาแป้งที่มันแบบติดทนหนึบแน่นนานมาตั้งนานแล้ว ในที่สุดฉันก็ไปตำตัวนี้มา อันนี้ตำมานะคะ ส่วนอันนี้ได้แถมมาก็เลยเอามาลอง เราใช้ตัวทดลองมาแล้วประมาณ 4 ครั้ง แล้วผลคือดีเวอร์มาก แกดีไปตำอันนี้นะคะ มันดีสำหรับเรานะ ตรงที่ว่าคือทาเราเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่า เราฉันลงกันแดดก่อน แล้วเราทาไปเนี่ยคือมันอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วหน้าก็คือแบบ โอ๊ยบ้าจริงทำไมฉันถึงได้สวยตั้งแต่เช้ายันค่ำขนาดนี้ แทบไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยนะคะ อันนี้ต้องแบบ ปกติฉันจะถนอมหน้ากว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้รีบจริงๆนะคะ มัวแต่ทำโน่นนี่นั่น แล้วก็เนี่ยจะต้องออกจากบ้านแล้วในบัดเร็ววัน ทากันแดดลงกันแดดเสร็จปุ๊บ เราก็จะแบบง่ายๆเลย ลงเบส เป็นอะไรวะเนี่ยพอโจโจสมิธอะไรพอโจสักอย่างนี่แหละ ก็ลงเบส หลังจากนั้น วันนี้ตั้งใจรีวิวแป้ง ฟึบฟึบฟึบมันดีเชื่อฉันดิจริงๆฉันควรจะลงตรงนี้หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวทดลองก่อนนะคะ อะไรก็อะไรอะเขาเรียกอะไรอะไอเนี่ยฟองลงฟองน้ำอะไรอะเนี่ย แกป้าบเข้าไป แกไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เพราะว่าแสงมันไม่ดี เฮ้ย เดี๋ยวจะเมื่อไหร่ iPhone ใหม่จะออกวะเนี่ย จะเอาโทรศัพท์ใหม่ อยากจะให้มันสวยงามกว่านี้หน่อย คือเราอะใช้อะตัวเนี้ย มันติดน้ำมันโคตรทน แล้วมันก็แบบหน้าเนียน คือเหมือนแบบว่าแทบไม่ต้องลงรองพื้นนะ มันเป็นแป้งที่แบบตอบโจทย์เรามากๆในวันที่แบบว่าเออฉันรีบๆ แล้วแบบรองพื้นไม่ต้องลง แต่ป๊าบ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 ใส่หน้าไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ยแกฉันก็แบบ แล้วมันดีอ่ะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูที่ฉันไปมาแล้วแบบใส่หน้ากงหน้ากากก็ยังอยู่ คือติดหน้ากากบ้างก็ติด แต่ว่าก็ยังติดที่หนังหน้าเราเช่นกัน ณ จุดนี้ฉันต้องบอกเลยว่าของเขาดี ตามหามาตั้งนานอยากได้แป้งแบบนี้มาตั้งนาน แล้วก็ลองมาหลายยี่ห้อนะ แต่รู้สึกอันเนี้ยแบบติดแน่นหนึบจริงๆ นี่แหละค่ะ แต่นี่ยังน้อยอยู่นะ ปกติฉันมีเวลาฉันจะต้องค่อยๆ เกลี่ยมันมากกว่านี้ เมื่อกี้เราใช้สี01 สีโอ๊ก01 มันจะมีสีโอ๊ก01 กับโอ๊ก02 ที่มันเหมาะกับหน้าเรา อันที่เราซื้อมาที่ไม่ใช่ตัวทดลองค่ะ เป็นสีโอ๊ก02 แต่ว่าโอ๊ก01ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับเราสำหรับสีผิวแบบเรานะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่รีบร้อนอย่างนี้มันจะมีอะไรดีไปกว่า ตัวปั๊มคิ้วที่ฉันโปรดปรานฟรึบชอบชิบหายโคตรเร็ว <laughs> มีพลาดบ้างนะบางที บอกตรง บางทีฉันก็พลาดเนี่ยวันนี้ก็แอบพลาดนิดนึงนะคิ้วตรงใช่คิ้วตรงใช่ดูเด็ ก็ทาลิป ทาตาอย่างเร่งด่วน สรุปว่าแป้ง ถ้าใครที่กำลังมองหาแป้งพับที่มันติดหน้านานๆอัดเข้าไปแทบไม่ต้องลงรองพื้นอะไร ติดระหว่างวันดีๆ Maquillage ตัวนี้ ดิฉันขอแนะนำและ confirm ว่ามันอยู่บนหนังหน้าท่าน แล้วมันก็เรียบเนียนสวย เพราะว่าเราได้ทดลองมาแล้ว ใช้มาแล้วหลายครั้ง จนถึงต้องกับถึงจนถึงขั้นซื้อมาจริงอะจากที่ตอนแรกแบบได้แค่ตัวทดลองมาใช้ก่อน จริงๆมีไอ้นี่อีกอันหนึ่งนะ ที่เราได้ตัวทดลองมาคือของ RMK RMK รู้สึกจะได้ตัวรองพื้น แล้วก็ตัวเบส อันนั้นก็ดีแต่ว่ามันไอ้นี่ไปหน่อยวะแก มันกลิ่นแอลกอฮอล์มันแบบรุนแรงมาก <laughs> ถ้าคนที่แบบไม่ค่อยชอบแอลกอฮอล์ก็อาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ แต่ว่าในส่วนของว่ามันเนียนมันเรียบไหมอะไรเงี้ยโอเคอยู่เนี่ยเรา เนี่ย อันนี้ก็ยังคงรักมากอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วหีหัก อันนี้เป็นอายไลเนอร์จาก Intergrade รุ่นเจล ที่สำหรับเราแล้วมันดี แต่ว่าบางคนใช้แล้วก็ตกบ้างหล่นบ้างอะไรเงี้ยหมายถึงแบบว่าสีมันหล่น สีมันตกลงมา เลอะขอบตาล่างอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะแล้วแต่หน้าคนด้วย ว่าบางคนผิวอาจจะมันเยอะมันน้อย ลักษณะของชั้นตาที่มันอาจจะส่งผลกับดินสอบางคนอาจจะไม่เหมาะกับการใช้ดินสอแบบเจล อันเมื่อกี้มันเป็นแบบเจลนะคะ แต่เราก็ชอบอันนั้นมาก จริงๆก็จะมีแบบรุ่นที่เป็นเจลเป็นน้ำๆก็มีนะ ก็ใช้ แต่อันนี้เราชอบที่มันแบบมันเป็นเจลแต่มันเหมือนดินสออะค่ะ แล้วแป้งคือดี แกจะบอกว่า Maquillage นะ มันออกรุ่นหนึ่งที่มัน co กับไอเนี่ยค่ะเซรามูนอะฉันจองไปแล้วด้วยนะ <laughs> จองแป้งไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ ไม่รู้ได้เมื่อไหร่ ลืมไม่ได้ดู ไม่ได้เช็ค ไม่เท่ากันว่ะอีห่าคิ้วพลาดนั่นเนี่ย เมื่อเราทำพลาด เราก็ลบมันออก วิธีลบคิ้วของฉัน ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ แต่เราก็ยังคงสวยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่มาดูนะคะ สำหรับการ รีบเร่งรีวิวเดี๋ยวให้ดู รีบเร่งรีวิวดูสิดูหน้าฉันดูแป้งดีใช่ไหมแป้งมันดี <laughs> บายมามอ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 ยสวัสดีค่ะ เรด